มีประชาสัมพันธ์งานค่ะพี่ถนอม ในช่วงนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะ มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือน ยุติธรรมพบประชาชนนะคะ วันพรุ่งนี้ค่ะ วันพุธที่ 3 สิงหาคม 2565 จังหวัดเพช
จังหวัดไหน ไม่ฮะ
รบุรีค่ะ
จังหวัดไหน
เพชรบุรีค่ะ
เธอเหมือนอ่านจะเพชรบูรณ์นะ
เพชรบุรี เพชรบุรีค่ะ ขออภัยคุณผู้ชม
แต่อ่านว่าเพชรบูรณ์รีเนี่ยไม่ได้
<laughs> เพชรบุรีค่ะ
ฟังเป็นเพชรบูรณ์ จะประชาสัมพันธ์ทำไมเรา
ยังไง
ก็โทรหาท่านมาคุยซะเลยวันพรุ่งนี้สำนักงานบังคับคดีจังหวัดเพชรบุรีก็จัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ที่จังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ
ท่านผอ.วีราน้ำแก้วเงินสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณถนอม สวัสดีน้องจิมมี่ แล้วก็สวัสดีทีมงานทุกท่านเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เปิดโอกาสให้กับทางเราประชาสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าก็อยากช่วยเหลือประชาชนนะคะ คุณถนอม พอดีมันมีโปรดีๆ
ครับ
แล้วก็มีเจ้าหนี้เขาลงมา หาถึงพื้นที่แล้ว ก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์ให้คนทราบเยอะๆอะค่ะ ก็เลยต้องขออนุญาตรบกวนทางรายการของคุณถนอมอะค่ะ
ผมอยากให้ท่านวีราเนี่ยว่าวเป็นภาษาอีสานกันน้องจิมมี่แน่เพราะว่าคนร้อยเอ็ดคือกันแม่นบอ
อ๋อ คนบ้านเดียวกันค่ะ ท่านผอ.
ไหนน้องจิมมี่ว่าวกับท่านซื่อๆเนี่ย
ค่ะ อยากให้ท่านผอ.นะคะ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนแน่ ทักทายพ่อแม่พี่น้องเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาจักหน่อยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีประชาชนทุกคนเลยนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ สิจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินนะคะครั้งที่64นะคะ ก็คือ ไม่ค่อยถนัดนะคะ คุณถนอม
ได้ค่ะผอ.แค่นี้ก็น่ารัก
ใช่
แค่นี้ก็น่ารักแล้ว
พอจะเข้าเนื้อหาจริงก็พูดยากเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ท่านครับเข้าสู่ภาคปกติครับ
ภาพปกติได้เลยค่ะ
ค่ะ
เอาภาษาคนเมืองเพชรเลยทีนี้
<laughs> ได้เลยนะคะ
คนเมืองเพชรก็จะมีภาษาเหน่อๆของเขานะ
อืม ค่ะผอ.
ค่ะ
เชิญค่ะ
ก็คือทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะคะ ได้รับมอบหมายนโยบายนะคะ จากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ให้แก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชนนะคะ เนื่องจากว่า ผลกระทบจากสถานการณ์โควิดเนี่ยค่ะ คุณถนอม
ครับ
ท่านก็เลยมีนโยบายให้ทางเรานะคะจากมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินนะคะ ก็คือและยุติธรรมเพื่อประชาชนก็คือจัดทั่วทุกประเทศเลยค่ะ ซึ่งทางสำนักงานบังคับคดีจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็จะจัดในวันที่3สิงหาก็คือพรุ่งนี้นะคะ ก็คือ มีเจ้าหนี้นะคะ มีเจ้าหนี้ อันนี้ต้องแจ้งให้ทราบว่า มีเจ้าหนี้ที่ร่วมกับเราเลยนะคะ ก็คือมันจะแบ่งเป็น2ช่วงอะค่ะ ช่วงที่1ก็คือเป็นหนี้ก่อนฟ้องค่ะ คุณถนอม
ครับ
หนี้ก่อนฟ้องก็คือยังไม่ได้ฟ้องเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นหนี้เสียหรือว่า
ค่ะ
หนี้ค้างชำระอะไรประมาณนี้ค่ะ เจ้าหนี้ที่ลงร่วมกับเรานะคะก็คือกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะและอีกบริษัทหนึ่งก็คืออีก3บริษัทก็คือบริษัท
ครับ
3J ที่คุณถนอมเคยพูดนะคะ
ครับ
อันนี้อยากให้เข้ามานะคะเพราะพวกนี้ถ้าเข้ามาเนี่ย
3J นี่คือ 3J นี่จะเป็นบริษัทที่เขารับซื้อหนี้
บริษัทบริหารสินทรัพย์ J ใช่บริษัท JMT Network นะคะ
เขารับซื้อหนี้ ครับ
แล้วก็บริษัท
ค่ะ
KBJ Capital อันนี้ก็คือก่อนฟ้องค่ะคุณถนอมก็คือยังไม่ได้ฟ้องแต่ว่าช่วงนั้นเราเจอสถานการณ์โควิดเนาะคุณถนอมเนาะเงินมันก็หายาก
ครับ ครับ
อืม
ทีนี้ก็คงแบบว่ายังไม่ได้ฟ้องแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มฟื้นแล้ว อยากให้เข้ามาคุยนะคะมาปรับปรุงโครงสร้างหนี้มาขยายระยะเวลาการชำระหนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิ์จะเป็นผู้ดูแล นะคะ
ครับ
ส่วนด้านหลังค่ะคุณถนอมด้านหลังก็คือหลังฟ้องก็คือไปศาลมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ถูกยึดหรือว่าถูกยึดทรัพย์แล้วหรือว่าอยู่ระหว่างขายทอดตลาดนะคะเจ้าหนี้ที่เข้าร่วมกับเรานะคะคุณถนอมก็มีธนาคารออมสินธนาคารกรุงเทพ
ครับ
บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์ บริษัทโตโยต้าและที่สำคัญก็คือสหกรณ์เพืองเพชรบุรีเพราะว่าเพชรบุรีเราอะค่ะเป็นเมืองที่สหกรณ์เยอะมากและชาวบ้านก็ทำสวนทำไร่เราก็เลยดึงเจ้าหนี้พวกนี้เข้ามาค่ะคุณถนอม
ครับ
นะคะ สิ่งที่ได้จากเรานะคะก็คือหลังฟ้องมันจะมีการขยายระยะเวลาการชำระหนี้ มันมีลดเบี้ยปรับมีลดดอกเบี้ย ถ้าคุณเข้ามาคุยถ้ายังไม่ได้ถูกยึดทรัพย์ก็จะงดการยึดทรัพย์แต่ถ้ายึดทรัพย์ไปแล้วก็อาจจะขยายระยะเวลาแล้วก็มีการไม่ขายทอดตลาดอะไรประมาณนี้ค่ะคุณถนอม
อืม
อยากให้เข้ามานะคะเพราะว่าโตโยต้านี่เขาเต็มที่เขาเต็มที่มากรอบนี้โตโยต้าก็ลงกับเราด้วยค่ะ
ครับ
สินเชื่อนะคะก็จะมีสินเชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็ สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็หนี้กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาค่ะคุณถนอม
ครับ จัดขึ้นที่ไหนครับท่านครับเนี่ยสถานที่
เราจัดที่อาคาร จัดภายในมหาลัยราชภัฏเลยค่ะก็คือถ้าไม่รู้ว่าจะยังไงก็คือมุ่งมาที่มหาลัยราชภัฏเพชรบุรีเราจะมีการจัดเตรียมต้อนรับทุกอย่างก็คือเข้ามาก็จะเจอเลยค่ะคุณถนอม
ครับ เริ่มตั้งแต่เวลา
8:30ค่ะคุณถนอม
ครับ
ก็คือทั้งวันจนกว่าคนที่มาในงานเราอ่ะจะจบอะค่ะ
ไป จนคนสุดท้ายอะนะได้เคลียร์กันจบ
ใช่ใช่ค่ะ
เสร็จสิ้นเรียบร้อยปิดค่อยปิด
ก็คือ มาปิดจ็อบ6 โมงยังไงก็ต้องเอาให้จบอะค่ะคุณถนอมก็เลยว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากที่เจ้าหนี้เขาลงมาหาเราแล้วเราเข้ามาคุยกับเขาอะค่ะก็คือมาเปิดใจคุยกันมาขยายระยะเวลาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ ที่ข้างเคียงไปได้ไหม ฟังอยู่ราชบุรีสมุทรสาคร
ได้ ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมสมุทรสงครามใกล้ๆเมืองเพชรฟังผอ.วีราอยู่ไปด้วยเลยได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเป็นเจ้าหนี้ที่เขาไม่ได้ลงไกล่เกลี่ยร่วมกับเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะรับเรื่องแล้วก็ส่งเรื่องต่อให้เจ้าหนี้เขาอีกครั้งหนึ่ง เนาะ
ช่วยประสานส่งต่อ
การติดต่อลักษณะนี้มันจะติดต่อง่ายค่ะคุณถนอมถ้าเราไป
ครับ
โทรหาเขา เคยติดต่อแล้วมันติดต่อยากจริงๆคุณถนอมแต่นี่เราเอาเจ้าหนี้ลงมาหาถึงพื้นที่เพราะว่าหนึ่งลดค่าใช้จ่ายประชาชนด้วย
อืม ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
ก็คือไปนั่งคุยกันนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะหิวข้าวค่ะเราดูแลเรามีห้องแอร์ให้พักห้องประชุมเราใหญ่มากบรรจุได้ 2,000 คนค่ะ
อื ม
ครับ
ค่ะแล้วแบบนี้พอคุณผู้ชมฟังแล้วต้องเตรียมตัวยังไงคะท่านผอคะถ้าไปวันพรุ่งนี้
นะ เอาอะไรไปบ้างเวลาจะไปไกล่เกลี่ยหนี้
ค่ะ
เบื้องต้นเลยนะคะก็คือถ้าเป็นไปได้นะคะถ้าเป็นไปได้ก็รบกวนตรวจ ATK ไป แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่สะดวกหรือว่ามันจะเป็นการเพิ่มภาระให้ท่านไปที่หน้างานเรา มีคนตรวจให้ นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็จะเป็น ข้อมูลบัตรประชาชนหรือว่าการเป็นหนี้เล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะเราจะได้หาข้อมูลให้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือไปจะได้แบบพร้อมเลยพร้อม
ใช่ใช่ค่ะ
คุยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
แต่ไม่ต้องกังวลนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายนะคะเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายด้วยนะคะ
ค่ะ
นอกจากจะไปนั่งคุยแก้หนี้กันแล้วนะครับมีความรู้ให้เพิ่มเติมด้วยต่างหาก
อืม
ใช่แล้วก็จะมีธนาคารออมสินนะคะเขาลงไปจัดบูธเขาลงไปปล่อยสินเชื่อเพราะบางทีเนี่ยอาจจะมีข้อมูลดีๆที่ให้กับคนที่สนใจจะกู้ยืมอะไรผ่อนชำระหรือว่าอะไรเนี่ยค่ะธนาคารออมสินก็ลงไปเปิดบูธกับเราด้วย
ครับ ครับ
อืม
พรุ่งนี้ที่เพชรบุรีวันที่3สิงหาคมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนะเพชรบุรีพร้อมๆกันที่จังหวัดอ่างทองนะครับ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองนะอบจ.อ่างทองไปที่นั่นนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็วันที่5ก็มีที่จังหวัดชัยภูมิโรงแรมริเวอร์รีสอร์ทตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรจังหวัดชัยภูมิกับที่จังหวัดสิงห์บุรีพร้อมกันวันที่5เหมือนกัน ภัตตาคารไพบูลย์ไก่ย่างอำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดขอนแก่นก็วันที่5ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดขอนแก่น นะครับส่วนวันที่6เนี่ยจัด2ที่ที่นนทบุรีโรงเรียนศูนย์กุหลาบวิทยาลัยจังหวัดนนทบุรีกับที่จังหวัดนครปฐม โรงแรมริเวอร์นครปฐมนะครับตำบลสนามจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนี่ 3 5 แล้วก็6นะครับเดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวค่อยแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณคุณถนอมมากๆเลย
วันที่8 ที่นครนายกกับสระแก้วนะ
ค่ะ